Khonkaen U ดู Inside
สนับสนุนโดย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เอาไปเอาไปเอาไป Khonkaen U ดู Inside ครับผมรายการที่จะตาม inside ทุกรายละเอียดของทีมขอนแก่นยูไนเต็ดที่เรารักครับ เป็นไงครับเป็นแฟนบอลขอนแก่นยูไนเต็ดนอกจากจะได้เชียร์บอลในทีมที่เรารักแล้วเรายังได้มา เที่ยวทะเลครับเพราะวันนี้เรามา ที่จังหวัดระยอง ก่อนอื่นก่อนจะไปเชียร์บอลซึ่งเป็นภารกิจหลักของเราเราไปเล่นน้ำกันก่อนดีกว่าครับ หลังจากหอมปากหอมคอกับการเดินช้อปปิ้ง แล้วก็ได้เล่นน้ำทะเลกัน อย่างสนุกสนานแล้ว จากนี้ เราจะ ไปทำภารกิจหลักของเราคือการเชียร์บอลเชียร์ทีมรักทีมขอนแก่นยูไนเต็ดของเราครับผมเรามาเชียร์ใคร
Khonkaen U
ใครชนะ
Khonkaen U
เอ้สามเต้
สู้สู้สู้เข้าไปลุยเข้าไป ลุยลุยลุยเข้าไปอย่าหวั่นไหว บุกเข้าไปและคว้าชัย เป็นการจงแก่ สู้สู้บุกเข้าไปลุยเข้าไป ลุยใจรวมรวมแดนแดนอีสาน กันสู่ตำนานจงอาเป็นตำนานฟุตบอลไทย สามแต้ม เอามาแต่มันยังร้อยโลเขาจะมาเอาสามแต้มนี่มัน
นัดนัดนัดก้อนนั้นเขาเกียงใจนะเขาเอาแต้มไปให้เขาแล้ว เขาก็ได้ตกชี้เบ้าอีกนะ
เขาเอาไปเขาไป
สู้สู้เข้าไปลุย
วันนี้ครับเราอยู่ที่ สเตเดียมครับผม เป็นอีกสนามหนึ่งที่ มีความประทับใจสวยหญ้าดีบรรยากาศรอบข้าง work หมดทุกอย่างครับแล้ววันนี้ผมได้มีโอกาสไปขายเสื้อขายของชำร่วยของสโมสรเราครับขายดีมากครับผมไม่เหลือกลับขอนแก่นเลยครับ และอีกอย่างที่สำคัญวันนี้เราจะไปใกล้ชิดกับแฟนบอลไกลบ้านขอนแก่นยูไนเต็ดเราครับผม
เป็นคนขอนแก่นครับ
ค่ะเป็นคนขอนแก่นค่ะ
มาทำงานที่นี่หกปีแล้วครับ
สามปีแล้วค่ะ
รู้สึกดีมากครับที่ได้มาเจอบ้านตัวเองมาเตะวันนี้ครับ
ก็มาเป็นกำลังใจให้ทีมขอนแก่นทีมบ้านบ้านเกิด
ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมขอนแก่นยูไนเต็ดครับ
ครับผมกลุ่มนี้ครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นหน้าผมเชื่อว่าต้องเป็นจงอางไกลบ้านแน่นอนครับ เดี๋ยวเขาสิไปบอกน้ำเพิ่นว่าเพิ่นมาเห็นหยังอยู่นี่แล้วเพิ่นเป็นหยังขึ้นมาเบิ่งบอลแล้วเพิ่นอดใจรอขนาดไหน
บอกเลยครับว่าสามแต้มครับแต้มครับกันให้หกแต้มผมขอบคุณหลายๆครับ
เอาครับผมขออนุญาตตัวแทนจาก บริษัทใดก่อนนะไออยู่บริษัทใดก่อน
ผมอยู่ดานาลีไฟ
อยู่อำเภอใดครับ
ครับผมปลวกแดงครับ
ไกลไหมครับแต่ปุ่นมานี่
อ่าประมาณหกสิบเจ็ดสิบโลครับ
โอ้มุเจ้าคือมามันไก่ไปนะนะมุเจ้าก็
มาด้วยใจเลยครับมื้อนี้ผมว่าเฮ็ดเวียกครับมื้อนี้ผมตั้งใจจะมาเชียร์ขอนแก่นโดยเฉพาะ
ผมลาผมลาออกจากบริษัทแล้ว
ผมยังมาลาออกครับ
ก่อนที่สิฮอดมื้อนี้เนี่ยมีความรู้สึกแบบไหนใกล้สิฮอดบอลมือทีมบ้านเฮาสิมาเตะแล้ว
ครับผมตื่นเต้นนอนกับว่าหลับครับรอคอยแมตช์นี้มานานแล้วครับผม
แมตช์แมตช์สามแต้มครับ
ครับผมอันนี้คือแมตช์สามแต้มครับ
ใจรักใจรักใจรักขอนแก่นครับมื้อนี้ตั้งใจมาเชียร์ครับโอเคครับสามแต้มครับสามแต้ม
เอาอันบอกให้ผมฟังนะติดตามแบบใดเนี่ยอยู่บ้านอยู่พี่เป็นคนขอนแก่นบ้านกันไม่เฮ็ดงานอยู่พี่ ได้เมีย ได้เมียอีพี่พร้อมมานี่เจ้าได้เมียอีพี่พร้อมบ่
บ่ครับได้คนละได้คนละ
ได้เมียหลายคน
ได้เมียหลายคน
ไปใช้ก็ได้หมดนั้นครับเออ
คนคนหน้าตาบ่ดีครับแต่ว่าอารมณ์มันลึกครับ
โอ้ เว้ยเป็นไปน้ำเลย เอาว่าว่าว่านี่นี่ยังอยากจะบอก
ก็
นักฟุตบอลให้กำลังใจนักฟุตบอล
ก็ เชียร์ครับเชียร์เต็มที่ครับมื้อนี้จังได๋ก็เก็บสามแต้มครับมื้อนี้ ก็ ให้เล่นให้เต็มที่ครับ เพราะว่ากองเชียร์กับเชียร์เต็มที่กันครับผม
แม่นาไปมาว่าวันพุธ
ไปใส่ครับ
นี่แหละวันพุธสิมาแล้วย่ออีกรอบ
มาครับมามาครับมาครับ
อันนี้
วันพุธสิมา
อันนี้อันนี้ไม่ได้ล่าออกถึงไล่ออก
ไม่ได้ไม่ได้ล่าโอ้ยประมาณนั้นครับ
ขอพี่ใหญ่ครับขอพี่ใหญ่
ผมผมคนภาคกลางครับ
คน
เพื่อนเพื่อนเป็นขอนแก่นก็เลยมาเชียร์ด้วยใจชอบเหมือนกัน
ชอบเหมือนกันเหรอครับ
ชอบชอบชอบครับ
คนภาคกลางคนที่ไหนครับ
ผมคนสมุทรสงครามครับ
สมุทรสงครามครับไม่ไม่เชียร์สมุทรสงครามครับ
ก็ไกลเกินครับ
โอ้
ทำงานอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้พี่เป็นคนขอนแก่น วันนี้แหละ
จริงป่ะ
ผมจะพาไปหาเมียขอนแก่นเนี่ย เอาฮอตคิ้วเจ้าแล้ววันนี้ฮอตคิ้วเจ้าแล้ววันนี้
ครับไอ้
โอ้ยใส่เสื้อสือชี้วันนี้เจ้านั่นนะ
ชลบุรีครับ
โอ้ว่าเห็นเลยน้ำเล่นน่ะนะ
ว่าแต่ว่ากันมาเที่ยวบ้านเนี่ยขอ
โอ้ใจอยู่ข้างใน
แม่นครับ
ไปไปซื้อเสือ
โอ้ยบ่
มีเมียเห็นผมว่า
เมียเห็นหน้าพ่อเด้อเมียเห็นหน้าพ่อเด้อเมียเห็นหน้าพ่อเด้อบ่ครับเราบอกให้ฟังนะผู้เฒ่าอยู่ภาคกันที่นี่เราผู้เฒ่าติดตามสโมสรติดตาม ขอนแก่นนี่เป็นแบบไหน
เบิ่งทาง YouTube นะพี่
ยังมีความในใจนะอยากจะบอกในฐานะเป็น คนขอนแก่นพ่อเป็นแฟนบอลขอนแก่นพ่อ
ขอให้มื้อนี้จัก สามแต้มกับพ่อครับ
จักขอให้มันได้
ให้มันได้สามแต้มซะไป
ยังไงก็สามแต้มช่วย
สามแต้มพ่อครับมื้อนี้สามแต้มพ่อสามแต้มพ่อครับ
เอารอบเอารอบเพลงเสียซุปเต่าผมฟังเลยเร็ว
เรามาเคลียร์เรามาเคลียร์จงอาง
โอ้โหครับ พี่เดี๋ยวเราเริ่มแล้วเราเริ่มแล้ว
เรามาเคลียร์เรามาเคลียร์จงอาง
เอาเต้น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 
เรามาเคลียร์เรามาเคลียร์จงอางเรามาเคลียร์เรามาเคลียร์จงอาง
นี่ครับเป็นอีกบรรยากาศที่เราไม่ค่อยได้สัมผัส แล้วก็เป็นเสียงเพลงเมื่อกี้เป็นเสียงเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ พี่ๆเขาแต่งร้องกันเฉพาะกลุ่มเพื่อที่จะเชียร์จงอางพยองของเราครับผมเดี๋ยวเราบอลเตะครึ่งหลังแล้วครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในสนามครับผม โอ้โหครับผมตอนนี้ไม่คิดว่าเราออกมาเยือนนอกบ้านนะซ้ำครับทั้งแฟนบอลที่มาจากขอนแก่นยูไนเต็ดของเราโอ้โหอยู่โซนข้างหน้าก็ร้องเพลงเชียร์ไม่เคยหยุดเลย นี่ครับซ้าย สองข้างของผม นี่แฟนบอลไกลบ้านหมดเลยครับ คิดดูแล้วกันว่าขอนแก่นยูไนเต็ดของเรามัน ยิ่งใหญ่แล้วก็อินในใจของคนที่รักในทีมขนาดไหนผมจะพาไปคุยกับ จงอางไกลบ้าน ที่อยู่รอบข้างว่า เขารักในทีมเรายังไงเราคนบ้านไหน
คนบุรีรัมย์ครับผม
คนบุรีรัมย์ขึ้นเลยมาเชียร์ขอนแก่น
อีสานนำกันครับผม
โอ
คู่กันครับขอนแก่นครับขอนแก่นครับ
้
ขอนแก่นครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะย่างไปหาเจ้าอีกเยอะนึง
โอ้ยยางมานั่งกลางเลยมานั่ง
เดี๋ยวผมผมไปสัมภาษณ์คนบุรีรัมย์ก่อน
ครับผม
ไอ้มาเชียร์ขอนแก่นยูไนเต็ดนี่ทั้งที่ไอ้เป็นคนบุรีรัมย์ไอ้รู้สึกไงกับทีมขอนแก่นยูไนเต็ดเท่า
ขอลองไอ้อยากให้อีสานภาคอีสานเข้าขึ้นมาหลายๆนะครับ
ไอ้เจ้าย่ามเจ้าเชียร์เจ้าขึ้นเต้นดองดองเต้นดองดองสั่น
ขอธรรมดาครับมันอินครับผม
อินครับผม ผมขออนุญาตย่าไปหาคนขอนแก่นจักบาทกันนะ
ครับผม โอ้นั่งกลางครับนั่งกลางเลยนะ
ว่าจะเป็นอะไรเนี่ย นี่คนใจครับ
คนชุมแพครับ
คนชุมแพ
ครับผม
สำเนียงเจ้าชัดเป๊ะเลยเนาะ <laughs> ไปไหนแล้วพี่เฮ็ดงานที่ไหนครับก็เลยมาเที่ยวอยุระยองหมดเลย
เฮ็ดงานอยู่ระยองนะครับ
โอ้เฮ็ดที่ไหนครับ
เฮ็ดอยู่ไอ้นิคมครับ ว่าบ้านอยู่นิคมนะ
อ๋อ
ว่า มาซื้อบ้านอยู่นี่
หมู่บ้านเนี่ยเจ้ารู้สึกจังไหน
ก็อยากมาเชียร์ครับหาหม้องซื้อเสื้อก็บ่มี
เจ้า เจ้ามาสารมาจะเลยมาเลยเสื้อ
ซื้อเสื้อแล้ว
มีอย่างอยากจะบอกให้ขอนแก่นยูไนเต็ดในฐานะเป็นเป็นแฟนบอลไกลบ้าน
ครับผม <laughs> ครับสู้ต่อไปครับ ขึ้นไทยพรีเมียร์ลีกให้ได้
ขึ้นไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกตอนเชียร์ไหน
เชียร์คือเขาครับก็สิไปเดี๋ยวจะไปน้ำเชียร์เลย
กรุงเทพกรุงเทพเขาไปมั้ย
ครับผม
ผมไปมาไทยกันผมจะมาไทยกัน อันนี้อันนี้ เป็นคนท่าไหนครับ
ผมเป็นคนลำปางครับผม
คนลำปาง เรามาอยู่ระยองโดนหรือครับ
ตั้งแต่เรียนจบกับแปดปีแล้วพี่ไม่งานอยู่นี่
ไอ้เมียอยู่พี่อันนี้เมียเมียอยู่พี่
เมียคนบ้านนอกครับเมียคนบ้านเดียวกัน
เอา วันเดือน ก็ความรู้สึกอัดอั้นตันใจก่อนที่จะมาเชียร์แมตช์นี้
มาวันนั้นส่วนที่มาไกลที่หมองเรียกงานเพราะว่าที่จริงแต่ตามเชียร์อยู่ตลอด ทั้งในเว็บบอร์ดและเว็บไซต์ของขอนแก่น
ครับ
อันเป็นไปได้ก็อยากขึ้นไทยลีกครับมันจังสิมีพัทยาชลบุรียังจะได้ไปทุกสนาม
จะได้ไปทุกสนามมันเนาะ
งานครับผม
ธุรกิจส่วนตัวด้วยเป็นอยู่โรงงานครับ
เฮ็ดงานบริษัทครับผม
เขาชื่ออะไรเจ้าของจะไปทุกสนาม
ก็ไม่มีปัญหาครับผมหยุดเสาร์อาทิตย์
โอ้ เขาเตะกันกลางสัปดาห์เนี่ยมันเลยลาออก
พอครับออกโอออกโอไปเที่ยว
เขาจะมาไก่ไปนี่จะก็ไปไปหาอยู่มาอยู่ละหาหรือพี่
ว่างานต่อบ้านเขาก็ว่างานต่อแถวกันเงินต่อ
มาเห็นบรรยากาศแบบนี้พี่ประทับใจยังไง
รู้สึกว่า ให้บ้านเฮาแบบว่ามีความสามัคคีแบบว่าเป็นใจเดียวกันที่ถึงมาเชียร์ในบ้านเจ้าของ
เชียร์มวลบ่
ก็คิดว่าการออกมานอกบ้านเราก็จะมีแบบว่าให้บ้านเจ้าของมาเชียร์หลายแบบนี้
เออพ่อพ่อเขารู้จักไหม
พ่อเราจ้าพ่อหลายคนมีหมู่มาเห็นงานอยู่แถวนี้ล่ะ
คนเป็นคนเป็นคนที่ไหนครับ อยู่บ้านอำเภอแหม่อำเภออำเภอบ้านฝางโอ้ไทยบ้านฝางคือเป็นแฟนบอลไลน์ใช่ไหม เฮ็ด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 อย่างอยู่ระยองครับ
เฮ็ดงานอยู่ในนิคมมาทุกคน
โอ้อยู่มาตะพุดครับไอ้ติดตามขอนแก่นเนี่ยเป็นเท่าแบบไหนครับ
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กเออแมท อันแมทอื่นเนี่ยคันไม่ได้มาเชียร์สิเบิ้งแบบไหนครับ
เบิ้งไอ้ท่าเราสดอะครับในในไอ้ลิงก์ที่เขาจะมีลิงก์มาให้
มันยากเป็นงานเบิ้งบ่ร้อยเบิ้ง
เบิ้งบ่ได้
โอ้เบิ้งบ่ได้พ่อเลยเขาบัดรุ่นเจ้าของร้อยเบิ้งก็นะ
มันเน็ตมันบ่ไหว
อันเน็ตไม่สี่ร้อยเบิ้งเยอะเนาะนี่ผมนั่งแทรกกลางเขาเป็นแฟนกันครับแต่วันนี้ผมเป็นแฟนเขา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 แล้ว เขาเป็นแฟนกันเด้อมาเลยนะ แต่ มาเบิ่งบอลนี่ แฟนพามาหรือว่ามักมาอยู่
พามา
เรามาเบิ่งเรารู้สึกไงมาเนี่ย
ก็ชอบ
ครั้งแรกไหมครับเนี่ย
ไม่
เอาบ่เป็นคนบ้านเท่ากันบ่
แม่นครับว่าแม่
คนบ้านเป็นเข้า ทางเจ้าฟังภาษาอีสานรู้เรื่องหรือเปล่า ฟังรู้เรื่องไหมครับ บ่รู้เรื่องกันสิบอกอีสานแล้วคือเราเลยครับ พอมาดูแล้วได้เสพบรรยากาศเรารู้สึกไงบ้างครับ
ก็ชอบก็สนุกดี
วันพุธจะมีมาอีกจะมาไหมเนี่ย
ก็มา
ต้องถามก่อนไหม
ไม่ต้องถาม
ถ้าถ้าถ้าแฟนติดงานไม่มามาเลยมาเจอกับผมที่นี่
โอเคได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะแย่งแฟนพี่เขา นี่มีอะไรอยากจะบอกกับบรรยากาศวันนี้ไหมครับ
ก็ก็ชอบอบอุ่นดีชอบแบบชอบมาแบบนี้มันสนุก
ถึงจะไม่ได้ใส่เสื้อสโมสรเราครับแต่หารู้ไหมครับนี่ครับ รูปพี่โจสรายุทธชัยคำดีครับ อันนี้ภรรยาพี่โจ ลองเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยครับว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้เหรอ มันเป็นยังไงเล่าสิ
โอ้ยรูปรูปพี่โจเดี้ยงไปแล้ว อ่ะคุณแม่คุณแม่เลย
รู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านตัวเองค่ะกองเชียร์ขอนแก่นเยอะมากขอนแก่นยูเยอะมากเลยเสียงดังแบบ กองเชียร์สุดยอดตอนแรกไม่คิดว่าจะแบบมันจะเต็มพื้นที่ขนาดนี้ค่ะพอมาถึงแล้วโอ้ สุดยอดจริง
ๆมีอะไรอยากบอกแฟนครับ
บอกแฟน
มีอะไรอยากบอกแฟน
ใคร
มีอะไรอยากบอกสามี
ก็ทำให้เต็มที่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีแฟนใครด้วยโอ้ตายแล้ว
แฟนคลับอะไรอย่างนี้ก็ ให้ใครสู้ๆอะค่ะเต็มที่เราก็เชียร์ทุกครั้งอยู่ถึงไม่ได้มาก็เชียร์แล้วก็แมตช์ไหนมาได้ก็ก็มาอย่างเงี้ยค่ะ
บอกรักหน่อยไหมบอกอะไร เฮ้ยนี่เห็นไหมอ่ะมีอะไรอยากบอกคุณพ่อไหม
พ่อสู้ๆ สู้ๆครับ
ไม่บอกเหรออันนี้อันนี้ให้คุณพ่ออันนี้ให้คุณพ่อ
ยกนิ้ว
อันนี้คุณพ่อ
สู้ไม่ได้นะ
เอาไม่ให้เล่นเกมนะ คนใจรอบมาโดนมาก่อนจะได้มากมาเลย
โดนโดนเฮ้ยกว่าจะขึ้นชั้นได้ ตื่นเต้นมันตื่นเต้นเมื่อไรถึงเลขสอง
อยากเบิ่ง ที่ของห้องเป็นแบบไหน
เอาเกมลุกเกมลุกดีๆต่อบอลดีๆครับ ค่อยๆเจาะไป
อันนี้ดีไหม
ดีดีดีแต่ว่าครึ่งหลังนี่ถือบุกไหล
เอาธรรมดาบอลเขานำเนาะบอลเขารอบอลเขานำเนาะ ไอ้นี่นี่ยังจะเอาความในใจกับขอนแก่นยูไนเต็ดให้ท่านผู้ชมฟังมัน
ครับก็ขอส่งแรงเชียร์ครับให้ขึ้น ไทยพรีเมียร์ลีกให้ได้ภายในเร็ววันครับ
ผมจะได้มาดูบ่อยๆ
แม่แล้ว
เป็นยังเกื้อมากขอนแก่นยูไนเต็ด
ผมไปอยู่ขอนแก่นได้ตอนอายุสิบขวบครับก็รู้สึกผูกพันกับขอนแก่น
ครับ
อยากเห็นขอนแก่นแบบว่าให้เหมือนบุรีรัมย์
ครับ
ประมาณนั้นแบบว่าแข็งแกร่งแบบว่าให้เป็นทีมชั้นนำในประเทศไทย
ครับแล้วมาเจอบรรยากาศแบบนี้วันนี้ประทับใจยังไงบ้าง
ขนลุก เป็นปลื้มครับและเห็นพวกโจ้ห้าหลากิรติมาอยู่ในทีมเนี่ยพอกล้าอย่างเงี้ยผมเห็นแบบว่าพัฒนาการขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับผม นี่ครับ
ครับผม
ผมมีของมาแจกครับ นี่ผมแจกพี่เลยเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
เอาเหรอ
โอเคโอเค
อันนี้อันนี้ผมอันนี้ผมเสียตังค์ซื้อให้พี่เลยนะ ล้อเล่นครับอันนี้พี่เขาซื้อเองครับเป็นไงครับทำงานที่ไหนครับ
อ่าที่ระยองนี่ครับ
เป็นคนขอนแก่น
แมนแมนครับ
แมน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 อยู่เมืองไหนของขอนแก่นครับ
อ่าอยู่ตชดครับ
ตชด ไป
สารกลาง
สารกลาง
แมน
โอ้ ไปได้ครับบรรยากาศคิดว่าจะเป็นแบบนี้ป่ะ
อ่าคิดว่าน่าจะสนุกแบบนี้ครับ
เห็นพอมาเห็นเราพอมาเห็นเราไม่ยังอยากจะบอกให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ
อยากจะให้ซอยซอยเชื่อกันหลายๆครับเพราะว่าตั้งแต่กับทีมของ บ้านเฮาครับ
ครับ
เพราะว่าคนมาทำงานทางทั้งพี่หลายหลายหลายครับ
โอ้ มาบ่เคยไปนอกบ้านหรอโอ้คนหลายวันนี้เยอะ
ครับผมซอยกันครับจังไหนความสามัคคีครับมันน่าจะต้อง มีพลังครับผม
เขาจะไปไกลก็นี่
ครับผม
ครับโอเคครับไปแล้วครับว่าว่าว่าจับเพิ่มไปแล้ว
This is a Cinema Beats production.
ครับผมพื้นที่โล่งๆตรงนี้ ตอนนี้ไม่มีคน แต่ก่อนหน้านี้โอ้โหมันเป็นพื้นที่แห่งความทรงจำครับ มันเป็น ที่ที่ จงอางพยองมาพยองจริงๆครับไม่น่าเชื่อว่าเรื่องราวในวันนี้บนพื้นที่แห่งนี้จะมีอะไรอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเยอะแยะมากมายเลยแต่คงจะเล่าให้ฟังไม่หมดหรอกครับเพราะว่าความสุขมันเยอะมากแต่ในความประทับใจจริงๆที่อยากจะพูดให้แฟนจงอางพยองเราฟังจริงครับเรามาอยู่นี่ เรามาเชียร์ที่นี่เรามาดูนักเตะแข่งขันที่นี่นอกจากจะได้สามแต้มที่เป็นรางวัลแล้วผมไม่รู้สึกเลยว่าผมอยู่นอกบ้านกองเชียร์ที่เดินทางมาพร้อมๆผมโอ้โหเปล่งพลังสุดพลังเก้าสิบนาทีแฟนบอลไกลบ้านเต็มสแตนครับสร้างความประทับใจให้คนที่มาเห็นมีคุณค่ามีความทรงจำแล้วก็อยากจะบอกให้รู้ว่าผมรู้สึกว่า มันคือรังจงอางเหมือนที่เราอยู่ในขอนแก่นนี่แหละครับจงอางพยองขอบคุณที่มีขอนแก่นยูไนเต็ดครับผมขอบคุณครับเจอกันเทปหน้าครับผมบ๊ายบาย